สนับสนุนเรื่องเล่าหลอนๆโดย น้ำพริกน้ำย้อยเมืองแพร่ สูตรเด็ดจากครัวคู่คุณ อร่อยมาก กรอบนาน ทานกับอะไรก็อร่อย สั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า หก และ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า แปด หลอนดีครับ สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องของคุณเมย์ครับ คือคุณเมย์เนี่ยครับ เธอได้ส่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นอ่ะ กับตัวของเธอเองอ่ะ มาเล่าให้ผมฟัง และผมกำลังจะเอาเรื่องของเขาอ่ะ มาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะครับ เรื่องจะเป็นยังไง มันจะหลอนขนาดไหนอะ เราไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ และผมขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันให้ดีๆนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขาอะยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวของเธอเองอะก็ได้ไปเช่าห้องพักอยู่ที่หนึ่ง อยู่แถบในเมืองของจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นแหละครับ ผมขอบอกพิกัดไปแค่นี้นะครับ และเรื่องราวนี้มันก็เกิดขึ้นมานานมากแล้วแหละ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในตอนนั้นนะครับ เธอก็ได้ไปเช่าห้องพักอยู่ห้องหนึ่ง ลักษณะของห้องพักที่เธอพักในตอนนั้นนะครับ ก็เป็นหอพักชั้นเดียว เป็นห้องแถวที่อยู่ติดติดติดกันนะครับ ตัวของเธอเองอ่ะก็ได้อยู่ห้องสุดท้าย เธอบอกว่าที่หอพักแห่งนี้นะครับ มันจะมีจำนวน สิบห้า ห้อง เธอก็อยู่ห้องที่ สิบห้า พอดีครับ เป็นห้องริมสุดเลย ลักษณะภายในห้องนะครับ ก็คือหน้าห้องเนี้ยจะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ เปิดประตูเข้าไปนะครับ ก็ดันประตูเข้าไป เป็นห้องโล่งๆครับ ทางซ้ายมือจะเป็นเตียง บนหัวเตียงก็จะมีเป็นหน้าต่างเป็นบานเกล็ดครับ แล้วเลยเตียงไปหน่อยอ่ะ ก็จะเป็นเหมือนที่นั่งเล่นที่อยู่ตรงปลายเตียง แล้วเลยที่ตรงนี้ไปก็จะเป็นห้องน้ำครับ แล้วทางขวามือก็จะเป็นเหมือนเป็นกำแพงเป็นผนังห้อง พอเดินเข้าไปเลยห้องน้ำไปนะครับ ด้านหลังอะถ้าเปิดประตูออกไปก็จะเป็นระเบียง แล้วข้างหลังตรงนี้นะครับ เลยระเบียงออกไปจะเป็นกำแพง หลังกำแพงก็จะเป็นป่าครับ เธอบอกกับผมว่า เธออยู่ที่นี่มา สามสี่ เดือนแล้วนะครับ ก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่มีอยู่วันหนึ่งครับ หลังจากที่อยู่ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วอะ วันนั้นนะครับ เธอบอกว่า เย็นของวันนั้นอะ เธอก็เลิกเรียน พอเลิกเรียนเสร็จ เธอก็เหมือนไปงานเลี้ยงสังสรรค์วันเกิดกับเพื่อน ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองครับ หลังจากนั้น เธอก็กลับมาที่บ้าน ตอนนั้นเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วล่ะครับ เธอกลับมาถึงที่ห้องเนี่ย เธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำพร้อมที่จะนอน วันนี้เธอไม่ได้สวดมนต์ครับ เพราะว่าเธออาจจะเหนื่อยจากการเรียน แล้วก็ไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันวันเกิดกับเพื่อน เธออาบน้ำเสร็จ เธอก็เข้านอนเลยครับ เธอบอกว่าเวลาที่เธอนอนอ่ะ มันผ่านไปแป๊บหนึ่ง เธอบอกว่าไม่น่าจะถึงสิบนาทีครับ เธอก็รู้สึกว่า ภายในห้องของเธอ มันเหมือนมีคนอยู่ด้วยครับวันนี้ เธอได้ยินเสียงว่าในห้องน้ำนะครับ มีคนอาบน้ำ โดยใช้ขันตักน้ำจากถังน้ำในห้องน้ำราดตัวเอง เสียงดังสั่ง สั่ง สั่ง เป็นเสียงที่ดังมากครับ ตอนนั้นเธอตกใจตื่น ว่ามันมีใครอยู่ในห้องน้ำของเธอ ทั้งๆที่เธออยู่คนเดียวครับ ในขณะที่เธอได้ยินเสียงการอาบน้ำ ที่ในห้องน้ำอยู่นั้นนะครับ จู่ๆ เธอก็เห็นว่า ประตูห้องน้ำมันเปิด แล้วแสงไฟที่มาสาดส่องมาจากหน้าต่างที่อยู่หัวเตียงของเธอ มันก็ทำให้เธอพอจะเห็นภาพภายในห้องของเธอนะครับ ภาพที่เธอเห็นก็คือ ที่ประตูห้องน้ำอ่ะ มันมีร่างของเด็กคนหนึ่ง เดินออกมาจากห้องน้ำ เด็กคนนั้น เป็นเด็กผู้หญิงครับ ใส่ชุดคลุมสีขาว เป็นชุดคลุมยาวลงมาถึงข้อเท้าครับ เด็กผู้หญิงคนนั้น กำลังเดินออกจากห้องน้ำมา ลักษณะการเดินของเด็กคนนั้นก็คือ เหมือนกับว่า เด็กคนนั้นน่ะ ไม่ได้เดินครับ เด็กคนนั้นน่ะ ลอยออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็ลอยสูงขึ้น สูงขึ้น สูงพอๆกับว่า เด็กคนนั้นกำลังยืนอยู่กลางอากาศ ระดับความสูง ก็พอๆกับเตียงนอนของเธอครับ เด็กคนนั้น มายืนอยู่ตรงข้างเตียง แล้วมองมาที่ตัวเธอที่นอนอยู่บนเตียง และในเหตุการณ์นี้ เธอบอกกับผมว่า สติของเธอแทบหลุด แต่เธอไม่สามารถที่จะกระดุกกระดิกหรือขยับตัวได้เลยครับ เธอทำได้แค่กรอกสายตาไปมา ระหว่าง ในห้องกับเด็กคนนั้น ราวกับว่า ความรู้สึกของเธอตอนนั้นเหมือนกับว่ากำลังตกอยู่ในภวังค์ สายตาของเธอถูกสะกดให้จ้องมองไปที่เด็กผู้หญิงคนนั้นตลอดเวลา และภาพนั้น ก็ตัดไปครับ เธอมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง เธอก็สะดุ้งตื่น แล้วรีบลุกขึ้นมาเปิดไฟ แล้วเธอก็สำรวจว่าในห้องของเธอมีอะไรที่ผิดปกติไหม ปรากฏว่าในห้องของเธอไม่มีสิ่งที่ผิดปกติแต่อย่างใดครับ เธอก็รีบไปดูในห้องน้ำ แต่สิ่งที่เธอเห็นในห้องน้ำก็คือ ในห้องน้ำพื้นน่ะเปียก ฝาผนังห้องน้ำเต็มไปด้วยฟองสบู่ ราวกับว่าในห้องน้ำห้องนี้มีใครสักคนที่กำลังอาบน้ำเสร็จและเพิ่งออกจากห้องน้ำไปครับ และตอนนั้นเธอก็หันมาดูนาฬิกา ปรากฏว่าเวลาตอนนั้นเป็นเวลาตีสองครับ และหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ตัวของเธอเองก็ไม่กล้าที่จะนอนอีกเลย ตัวของเธอก็ได้มานั่งสวดมนต์อยู่ที่เตียง แล้วก็นั่งอยู่จนถึงเช้าครับ พอถึงตอนเช้าประมาณตีห้าครึ่งอ่ะ ตัวของเธอก็ออกไปใส่บาตรที่ถนนหน้าห้องพักของเธอ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเด็กที่เธอเห็นในห้องครับ แล้วเธอก็เอาเหตุการณ์เนี้ยไปเล่าให้กับเพื่อนฟังว่าในห้องของเธอมันเกิดอะไรขึ้น ผ่านไปสักสองสามวันนะครับ เธอก็ตัดสินใจย้ายห้องออกจากห้องนี้ครับ เธอบอกกับผมว่าเธอกลัว กลัวกับสิ่งที่เธอเห็นในคืนนั้นครับ และถ้าท่านผู้ฟังท่านใดนะครับ ที่เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ เรื่องราวหลอนๆอย่างที่คุณไมค์เจอเนี่ย ก็ส่งมาเล่ามาแชร์ ในช่องหลอนดีครับ เพื่อให้ผมอะได้นำเรื่องราวของทุกคนอะมาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องนี้หลอนสยองกันบ้างไหมครับ เรื่องบางเรื่องอาจจะดูแปลกๆ อาจจะดูว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องแปลกๆ เรื่องที่เหลือเชื่อหลายๆเรื่อง มันก็เคยเกิดขึ้นจริงๆบนโลกใบนี้แล้วนะครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ หลอนดีครับ สวัสดีครับสนับสนุนเรื่องเล่าหลอนๆโดย น้ำพริกน้ำย้อยเมืองแพร่ สูตรเด็ดจากครัวคู่คุณ อร่อยมาก กรอบนาน ทานกับอะไรก็อร่อย สั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า หก และ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า แปด